ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางสิบล่างตัวเดียว ก็แบ่งปันสอง แบ่งปันสองตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียวสองแบ่งปันสองตัวเดียว ในทางที่แล้วแบ่งปันศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง รัชนก เจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ขุนพี่พร ขุนพี่พร แนวทางหลักหน่วยล่าง แบ่งปัน อดีตที่แล้ว หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดสรุปแล้ว พัน พันหก หลักหน่วยล่าง ผ่านหกหลักหน่วยล่าง ในท่านใหม่นี้ครับผมไป ชม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์เท่าที่ศูนย์สามห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์สามห้าหกเจ็ดแปด ก็แบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ต่อไปครับใบนี้ ละออนเหนือ ละออนเหนือแบ่งปันชุดเดียวสามตัว ตรอง ชุดเดียวสามตัวตรองนะ ก็แบ่งปันอดีตอดีตผ่านไหมเอ่ยสามแปดแปด สามศูนย์เก้า สามห้าสอง สามเก้าสอง ในทันใหม่นี้ครับห้าเจ็ดหกนะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดหกชุดเดียว ห้าเจ็ดหกชุดเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะห้าเจ็ดหก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่างห้าตัว ก็แบ่งปันสามหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สามหกเจ็ดเก้าหนึ่งนะห้าตัวนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมสิบหน่วยบน แบบหกตัวสิบหน่วยบนแบบหกตัว ก็แบ่งปันเก้าศูนย์สามหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์สามหกเจ็ดแปดนะ ก็แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง สองตัว สองตัวร้อยสิบหน่วยนะสองสูตรท่านผู้ชม สองสูตรนะ สองสูตรร้อยสิบหน่วยนะ เป็ดเก้าเป็ดหนึ่งเป็ดเก้าแล้วก็เป็ดหนึ่งนะท่านผู้ชม เป็ดเก้าแล้วก็เป็ดหนึ่งนะ เป็ดเก้าเป็ดหนึ่ง ก็ ขอบคุณอย่างมาก เป็ดเก้าเป็ดหนึ่งชูนแปดตัวเดียว ตัวต่างก็คือเก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่ง ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักหน่วยล่าง สองสูตรชูนห้าเก้า สองสูตรชูนห้ากับเก้านะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างรัชนกเบ่งปัน หนึ่งตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งตัวเดียว เบ่งปันหนึ่งตัวเดียวให้พิจารณา ไปต่อกันครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนสิบหน่วยบน เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง แสงเดือนเนาะเจ้าของแนวทาง เบ่งปันสี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักหน่วย หลักหน่วยบน หลักหน่วยบน แบบหกตัวอดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก แปด สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะ ก็แบ่งปันเป็ดตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางครบ ครบล่าง แบบหกตัวนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้ว เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด เบ่งปัน เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ด นะ เบ่งปันหกตัวให้พิจารณาครบ หลัก สิบหลักหน่วยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุด หลักหน่วยล่าง ชุดหลักหน่วยล่าง ก็คือดับไปเจ็ดตัว ก็เหลือสามตัวให้พิจารณา ก็แบ่งปันดับไปแล้ว เก้า เจ็ด สี่ หก สี่ แปด นะ เหลือหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า คัด ตัวเด่นจากฝั่งซ้ายมือ ก็เหลือเด่นที่หนึ่งกับห้านะหนึ่งกับห้า แนวทาง เด่นสิบหน่วยล่างท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะมีหลุดมีผ่านบ้างนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้ หลักหน่วยล่างนะ หลักหน่วยล่างนะไม่ใช่เด่นล่างหลักหน่วยล่าง ต่อไปครับสองตัวบนสองตัวล่างท่านผู้ชม สองสูตรจับคู่บนล่าง ก็แบ่งปัน หนึ่งแปดหนึ่งสาม เจ็ดแปดเจ็ดสามเน้นหนึ่งสามเจ็ดสามนะ เน้นเจ็ดสามหนึ่งสามท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดับแต้มสิบหน่วยบนโทษที เป็นแนวทางเด่นแต้มสิบหน่วยบนเด่นแต้มสิบหน่วยบน ก็แบ่งปัน หนึ่งสองสี่แปดเก้า หนึ่งสองสี่แปดเก้านะ และก็ เน้นหนึ่งสองสี่แปดนะหลายสูตรชนแต้มสิบหน่วยบน ท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้วันชายแต้มล่าง ก็แบ่งปัน แบ่งปันแต้มหกแต้มห้าแต้มสี่แต้มศูนย์แต้มสามนะ แบ่งปันห้าตัวห้าแต้ม ก็ดับไปหนึ่งแปดเจ็ดเก้าสองนะ ก็ดับไป เต็มหนึ่งเต็มแปดเต็มเจ็ดเต็มเก้าเต็มสองก็เหลือเด่นเต็มสามศูนย์สี่ห้าหก ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม